ที่ตำบลปากทรงอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพร พื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยผักพื้นบ้านหลากหลายชนิด แต่ชาวบ้านไม่เห็นความสำคัญของผักพื้นบ้านที่ตัวเองมี หันไปซื้อผักจากตลาดที่ปนเปื้อนด้วยสารเคมี
มันเกิดจากที่นี่เนี่ยเป็นดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์มากนะคะจะมีผักป่าผักพื้นบ้านนานาชนิดเยอะมากๆเลยจะชอบมากแต่ก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างว่าเอ๊ะทำไมบางครั้งชาวบ้านเนี่ยกลับไปซื้อผักในตลาดซึ่งเป็นคะน้ากะหล่ำแล้วก็แอบเห็นว่ามันเป็น รถที่มาจากราชบุรีหรือเพชรบุรีซึ่งอันนั้นเรารู้เลยว่าเขาทำเกษตรกรรมขนาดใหญ่ที่ใช้สารเคมี เอ๊ะเราก็เกิดความสงสัยว่าทำไมชาวบ้านเขาไม่ทานอะไรที่เป็นพื้นบ้านและปลอดสารมันแสนที่จะดี สวัสดีค่ะราตรี
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเยี่
โอ้โห
ยมสวนผักของราตรีว่ามีอะไรบ้าง
โอ้ยมีเยอะแยะมากมายเหมือนเดิมใช่
มากเลยใช่ไหม
เพื่อให้ชาวบ้านตระหนักและเห็นคุณค่าในผักพื้นบ้านที่พวกเขามี จึงเกิดกิจการผักปักษ์ใต้ เป็นกิจการเพื่อสังคม โดยให้ชาวบ้านที่ตั้งใจปลูกผักพื้นบ้านปลอดสารพิษ นำผักที่มีตามฤดูกาลมารวบรวม และจัดส่งไปยังผู้บริโภคที่รักสุขภาพ
ธุรกิจเพื่อสังคมนะคะจริงๆมันก็คือธุรกิจประเภทหนึ่งนะคะคำว่าธุรกิจเนี่ยก็หมายถึงองค์กรที่ยังคงต้องมีรายได้แล้วก็แสวงหาผลกำไรเพื่อให้ธุรกิจเนี่ยดำรงอยู่ได้แต่สิ่งที่มันต่างกับธุรกิจทั่วไปธุรกิจเพื่อสังคมเนี่ยจะต้องส่งผลกระทบในทางบวกต่อสังคมหรือชุมชนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วยหาตลาดให้เขาคนกรุงเทพหรือคนในเมืองใหญ่ หลายๆคนไม่รู้จักไอ้ผักพื้นถิ่นที่ดีๆเหล่านี้ถ้าเราทำให้เป็นที่รู้จักคนกรุงเทพหรือคนในเมืองใหญ่ก็จะเริ่มบริโภคชาวบ้านก็จะเริ่มเอาไปขายแล้วเขาก็จะเริ่มตระหนักว่าอ้าวมันขายได้ คนชอบนี่ผักพื้นบ้านพื้นถิ่นของฉันเขาก็จะ ยังคงรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้
จากเมื่อก่อนไม่รู้จะไปขายที่ไหนไงพอโครงการอันนี้เข้ามาเนี่ยเราสามารถที่จะรวบรวมผักที่เรามีกันแต่ละบ้านเนี่ยสามารถรวบรวมแล้วก็ไปขายให้กับแม่ค้าผักเนี่ยเราจะเน้นเรื่องความปลอดภัย เป็นเรื่องของสุขภาพ ตรงนี้ที่เราทำเนี่ยจะเป็น อินทรีย์ 100% จะไม่ใช้ปุ๋ยเลย แต่เรามีความสุขที่ได้ทำ ค่ะ ในช่วงว่างๆหรือว่าช่วงที่เราผักเยอะๆเนี่ยเราสามารถรวมกันไปขาย สามารถจะเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน
มาตอนหลังๆเนี่ยครับกระแสของ การกินผักเพื่อสุขภาพมันมาแรงพวกต้านอนุมูลอิสระบ้างพวกกินแล้วสุขภาพดีบ้างเป็นสมุนไพรบ้าง ก็ทำให้เราได้หวน การฟื้นของผักปักใต้หรือผักป่าพื้นบ้านหรือผักป่าอายุยืนเนี่ยครับขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ถ้าพูดโดยรวมเนี่ยมันเป็นความสุขนะหรือจะใช้คำว่าสุขภาวะก็ได้เขาจะได้บริโภคผักพื้นถิ่น ที่ปลอดสารที่เป็นอินทรีย์ส่งตรงจากคนปลูกที่เป็นชาวบ้านภูมิใจนะคะ ที่มีคนเห็นค่าของผักพื้นถิ่นเพราะเขาภูมิใจมีคนรับประทานเราเป็นตัวกลางหาตลาดให้เขา เขาก็จะยิ่งปลูก นะคะแล้วเขาก็จะ ปฏิเสธ ผักเคมี เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีความสุขได้อยู่ในท้องถิ่นของตัวเขาเองไม่ใช่ว่าขาดแคลนไม่มีรายได้ต้องวิ่งไปปลูกอะไรที่เป็นสารพิษในถิ่นอื่นปลูก พืชพื้นถิ่น ที่มีผู้บริโภคชอบ แล้วเขาก็อยู่ในท้องถิ่นของเขาเองแน่นอนมันก็เกิดความภาคภูมิใจเกิดความสุขในมุมของชาวบ้านหรือชุมชน
การรู้ที่มาที่ไปของอาหารทำให้เรามั่นใจได้ว่าผักที่กินนั้นปลอดสารพิษอย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังเป็นการเพิ่มรายได้ให้คนในชุมชนเข้าใจรักใคร่กันมากขึ้นอีกด้วย